อ่ะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน น่ารักไหมคะ น่ารัก เก็บตังค์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูค่อยออมในช่วงต่อไป วันนี้สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ วันอะไรเอ่ย ที่จะใกล้จะถึงแล้ว
หน่วยวันขึ้นปีใหม่
โอ้โห เก่งมากเลย หน่วยวันอะไรนะ
หน่วยวันขึ้นปีใหม่
เก่งมาก หน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเราวันนี้ก็คือ เดี๋ยวดูก่อนนะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเราวันนี้ของหน่วยวันขึ้นปีใหม่ หน่วย
วัน
วันขึ้นปีใหม่
วันขึ้นปีใหม่
หน่วย
วัน
วันขึ้นปีใหม่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพานักเรียนร้องเพลง ร้องเพลงชัยโยปีใหม่ก่อนดีไหมคะ
ดีคร
ดีไหมคะ
ับครับ
อ่า เพลง
เพลง
ชัยโยปีใหม่
ชัยโยปีใหม่
เดี๋ยวจะให้เด็กๆพูดตามครูก่อนสักสามรอบดีไหมคะ จะได้จำได้ ใครเคยร้องแล้ว มีใครเคยร้องไหมคะ
ผมครับ
ผม ผมร้องยังไง เอาร้องยังไง
ผมจำไม่ได้แล้วผมร้องตั้งแต่อนุบาลสอง
อ่าลืมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้สำหรับคนที่เคยร้องและก็สอนใหม่สำหรับนักเรียนที่ยังไม่เคยร้องดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่า เพลง
เพลง
ชัยโยปีใหม่
ชัยโยปีใหม่
ชัยโย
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 มาร่วมชัยโย
มาร่วมชัยโย
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
ส่งปีเก่า
ส่งปีเก่า
แล้วเราเพลินใจ
แล้วเราเพลินใจ
ส่งปีเก่า
ส่งปีเก่า
แล้วเราเพลินใจ
แล้วเราเพลินใจ
ถึงวันปีใหม่
ถึงวันปีใหม่
มาร่วมชัยโย
มาร่วมชัยโย
หนึ่งรอบแล้วอีกรอบหนึ่ง ชัยโย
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 มาร่วมชัยโย
มาร่วมชัยโ
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
ส่งปีเก่า
ส่งปีเก่า
แล้วเราเพลินใจ
และเราเพลินใจ
ส่งปีเก่า
ส่งปีเก่า
แล้วเราเพลินใจ
และเราเพลินใจ
ถึงวันปีใหม่
ถึงวันปีใหม่
มาร่วมชัยโย
มาร่วมชัยโย
จำได้ยังคะ
จำได้แล้วค่ะ
อีกรอบหนึ่ง บางคนยังจำไม่ได้เลย เดี๋ยวคุณครูดูก่อน ไตเติ้ลขอดินสอก่อนเรายังไม่ได้ใช้นะคะ อ่ะ ชัยโย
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 มาร่วมชัยโย
มาร่วมชัยโย
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
ส่งปีเก่า
ส่งปีเก่า
แล้วเราเพลินใจ
และเราเพลินใจ
ส่งปีเก่า
ส่งปีเก่า
แล้วเราเพลินใจ
และเราเพลินใจ
ถึงวันปีใหม่
ถึงวันปีใหม่
มาร่วมชัยโย
มาร่วมชัยโย
ทีนี้ร้อง เมื่อกี้อ่าน ทีนี้ร้องให้มันเป็นเพลง ชัยโย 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 เอาพูดตามก่อน
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
มารวมชัยโยตอนรับปีใหม่
มาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่
ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ
ส่งปีเก่าและเราเพลินใจ
ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ
ส่งปีเก่าและเราเพลินใจ
ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย
ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย
อีกรอบหนึ่งจะได้แล้ว อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ให้คุณครูร้องก่อนเด็กๆร้องตามดีไหมคะ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
มารวมชัยโยตอนรับปีใหม่
มาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่
ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ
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 ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย
ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย
อ่าทีนี้ร้องพร้อมกับคุณครูเลย อ่าพร้อมกันนะคะ ใครร้องได้แล้วยกมือ สุดยอดมาก อ่าเอามือลง พร้อมกัน หนึ่งสองสามชัยโยชัยโยชัยโย มารวมชัยโยตอนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย อีกรอบหนึ่งเพื่อนจะได้แล้ว ผู้หญิงจะได้แล้วนะ ผู้ชายยอมแพ้ไหมคะ
ไม่ครับผมร้องได้แล้ว
อ่าผู้ชายนาวินก็ลองได้เลยอ่ะอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามชัยโยชัยโยชัยโย มารวมชัยโยตอนรับปีใหม่ ถึงปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย สุดท้ายรอบสุดท้าย เดี๋ยวใครร้องได้จะมีรางวัล
คืออะไร
คือ น้ำส้มของคุณครูที่อยู่ในห้องไง
มันไง
เดี๋ยวมีรางวัล เห็นไหมคะ
เห็น
อ่า
เมื่อวานหนูยังเห็นเลยค่ะ
อ่า ทีนี้มาอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามชัยโยชัยโยชัยโย มารวมชัยโยตอนรับปีใหม่ ถึง ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย มาร่วมชัยโยตอนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย เอาขอสามรอบสุดท้าย สามรอบสุดท้ายอ่ะหนึ่งสองสามชัยโยชัยโยชัยโย มารวมชัยโยตอนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย มาร่วมชัยโย
ปีใหม่
ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย มาร่วมชัยโยตอนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย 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 เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า ทีนี้
ต้องพูดดังนะ
เรามาเข้าสู่
ว่าอย่างตัดมือกี้ได้ยินเลย
นี่
คุยดังดัง
นี่ หน่วยวันปีใหม่ เอามือจับหัว หู ไหล่
ไป
กางแขนออก กอดอก วางบนตัก น่ารักจริงๆ ทีนี้ วันนี้นะคะคุณครูก็จะนำประวัติและความเป็นมา
มันสงกรานต์
ประวัติและความเป็นมาในวันขึ้นปีใหม่
สงกรานต์
อ่า ประวัติและความเป็นมา เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ว่าประเทศไทยของเรามีวันปีใหม่ตรงกับวันอะไรนะคะ
ตรงกับวันสงกรานต์
อ่า สำหรับวันปีใหม่ในประเทศไทยนั้น แต่เดิม เราถือเอาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้าย ก็คือเดือนมกรานี่แหละเดือน ซึ่งตรงกับเดือนมกราคม เป็นวันปีใหม่นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับคติแห่งพระพุทธศาสนา
เยอะเหรอ
ที่ถือช่วงเหมันหรือหน้าหนาว หนาวไหมคะ หน้านี้แหละ เป็นการเริ่มต้นปี ต่อมา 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 ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์ คือถือเอาวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า เป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ ดังนั้นในสมัยโบราณเราจึงถือว่าเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั่นเองนะคะ ปีใหม่ไทยก็คือวันสงกรานต์นั่นเองใช่ไหมคะ
ฉีดน้ำ
ใช่ ก็เป็นหน้าร้อน แต่ตอนนี้หน้าหนาว ปีใหม่สากลก็คือวันที่เท่าไหร่คะ หนึ่งมกราที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราจะใกล้จะถึงแล้วนี่วัน
แล้วก็ก็จะวันเกิดจะจับฉลาก
ใกล้จะวันเกิดของนาวินด้วยนะคะ
จะจับฉลาก
จะจับฉลากด้วยนะคะ เอ้าเรามาดูกันมาดูมาดู
ว้าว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 ว้า
ประเพณีในวันขึ้นปีใหม่มีอะไรบ้างนะคะ
ว มีค่ะ
ประเพณีในวันขึ้นปีใหม่ ไหว้พระทำบุญ
ไป
ใครไปไหว้พระทำบุญบ้างคะ
ผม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 
วันขึ้นปีใหม่ ใครไปทำบุญตักบาตร
ผมผม
โอ้ เอามือลงค่ะ แล้วก็ถือศีลเพื่อให้จิตใจสงบชื่นบานเบิกบานนะคะ ต้อนรับวันปีใหม่ วันปีใหม่ก็จะมีประเพณีไปทำบุญตักบาตร แล้วก็การขอพรจากผู้ใหญ่ มีใครขอพรจากผู้ใหญ่บ้างคะ
ผมครับ
อ่าใครขอพรจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ด้วยการรดน้ำดำหัวหรือมอบดอกไม้นะคะ ให้กับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ คุณทวดถ้าบ้านใครมี
หรือว่าคุณแม่ด้วยเหรอ
อ่าคุณแม่ด้วย
มีทวดสองทวด
อ่า
คุณพ่อ
และก็มาดูการปฏิบัติตน ในวันขึ้นปีใหม่ การปฏิบัติตนในวันขึ้นปีใหม่ก็คือ ขอพร อวยพร ขอพร อวยพรให้กับคุณปู่คุณย่า แล้วก็ขอพรจากคุณปู่คุณย่า คุณทวดนะคะ คุณตาคุณยายนะคะ
ซานตาคลอส
แล้วก็มอบของขวัญหรือส่งการ์ดอวยพร เหมือนที่เราจะจับฉลากของขวัญกัน จับไหมคะ
ตอนนั้นหนูได้ของพี่แพน
เหรอคะ อ่า
ผมจับเต็มเลย
ตอนนั้นผมได้ของนายปังปอน
ก็จะมีการจับฉลากหรือว่ามอบของขวัญแลกเปลี่ยนของขวัญกันนั่นเองนะคะ
ว้าว
บน
โอ้
แล้วความสำคัญ อ่ามาดู ความสำคัญของ
ต้นต้นต้นเขาถ่าย
ความสำคัญของการขอพรให้ผู้อื่นนะคะ ดูดูใครเคยขอพรให้คนอื่น
ผมครับ
ผมครับ
เอามือลง ดูว่าความสำคัญที่เราขอพรให้คนอื่นจะเป็นยังไง มอบการ์ดอวยพร เด็กสามารถทำการ์ดขึ้นมาเองได้นะคะ
ทำยังไง
เพื่อส่งอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่
ทำยังไง
พี่น้องหรือเพื่อนเพื่อนของเด็กๆก็ได้นะคะ
ทำยังไง
เดี๋ยวคุณครูจะพาทำการ์ดในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทำเป็น
ดีไหม จะให้เด็กๆเอาไปมอบให้คุณพ่อคุณแม่
เย้
แล้วก็
ข้าวเงินหนึ่งครับ
มาดูข้อปฏิบัติในการจัดงานวันปีใหม่
ฉลองเหรอ
ใช่ จัดงานเลี้ยงปีใหม่เพื่อความสนุกสนานและแลกเปลี่ยนของขวัญกัน ดีไหมคะ
เดี๋ยว
ใช่ครับปีสนุกได้
เดี๋ยว
และแลกเปลี่ยนของขวัญกันก็คือการจัดเลี้ยงปีใหม่ พวกเราจะจัดไหมคะ จัดไหม จบแล
เย้
ว สุขสันต์วันปีใหม่
มาเอาก็ได้อะ
ปีใหม่ผมจะเล่นโป่งมังกร
อ่ะ สุขสันต์วันปีใหม่
เย้
ปีใหม่เล่นประทัดได้
ฉันจะขอ
อะไรนะ
ปีใหม่เล่นประทัดได้
เอาวาวเอ้ย
ปีใหม่เล่นประทัดได้เหรอ
แต่ว่า
โอ้เขาจุดพลุใช่ไหม
ไปหาไป
ในวันเขาดาวเขาเรียกเขาดาว
แต่ว่าตั้งก็บอกปีใหม่ ก็มีหน่อยสำนีเด้อ
ผมจุดโป่งมังกรทุกวัน
หรอ
วันปีใหม่
อ่ะ มือ
เอามาสองอัน
วางไว้บนหัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ มือ วางไว้บนไหล่ ช่างใช้ไหลใช้ไหลจริงๆ มือ วางไว้บนอก ช่างตลกตลกจริ มือ วางไว้บน เขา ช่างน่าเศร้าน่าเศร้าจริงๆ มือ วางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ ตาดู หู ฟัง
ฟอง
ก้น
นิด
ก้นติดพื้นกอดอกแน่นปึ๊ก
ปึก
ทีนี้คุณครูจะมาถามเด็กๆว่าวันนี้เราร้องเพลงอะไรคะ เราร้องเพลงอะไร
ปีใหม่ครับ
อ่าชัยโยปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเอ
ชัยโย่ชัยโย
ย อ่า เราร้องเพลง
ชัยโย
อ่ะลองร้องให้ฟังอีกรอบ ขิมจำได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม
ชัยโยชัยโยชัยโย
มารวมชัยโยตอนรับ
ปีใหม่
ส่ง
ปีเก่ากลับไป
ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ
ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ
ส่งปีเก่า ถึงวันปีใหม่มาร่วมชัยโย จบ แล้วก็ประวัติ ประวัติของวันขึ้นปีใหม่คือวันอะไรคะ วันที่หนึ่งเดือนอะไร ใครจำได้ วันขึ้นปีใหม่คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนอะไร เดือนอ้ายหรือเดือนมก
มกราคม
อ่าเดือนอ้ายหรือเดือนมกราคม ปรบมือให้นาอิมเก่งมากนะคะ
นานามีนา
ต่อมาได้เปลี่ยนใช่ไหมคะ
นา
ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า
นา
มีนา
คือเดือนเมษายนคือวันอะไรคะ วันอะไรที่เราสาดน้ำใส่กัน
วิ่ง
วันสงกรานต์
เออ ปีใหม่ไทยจึงตรงกับวันสงกรานต์ แต่ว่าปีใหม่สากลที่จะถึงนี้คือเดือน เดือนอะไรนะนาวิน มา
มกราคมครับ
มกราคม อ่ะ แล้วในวันปีใหม่เราทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ถูกครับ
อะไรนะ
ถูกครับ
จุดพลุ มีอะไรอีกคะ
ทำการให้แม่
อ่า ปรบมือให้ขิม เราทำการ์ดส่งอวยพร แล้วทำอะไรอีกคะ แสดงว่าขิมตั้งใจฟัง ทำอะไรอีก ขอ
ขอพรแม่ครับ
อ่า ขอพรคุณพ่อคุณแม่ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ ปรบมือให้คุณนาวิน อะไรอีก เราทำอะไรอีก
เรา
อะไรอีก ทำอะไรนะ ทำอะไรอีกคะ
นาเดีย
อ่าจับฉลากของขวัญเก่งมาก แล้วก็
ทำไมมีแต่คิมกับผมได้ต่อ
คนอื่นเขากำลังคิดอยู่
เอาดีๆไอ้ขอ
อ่ะ ต่อค่ะ ทำอะไรอีกนะ ใครไปทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำบุญตักบาตร
โอ้โห
ใครทำอะไรอีก บางคนนะ บางคน บางคนก็ไปสวดมนต์ข้ามปี เคยไปไหมคะ
เคยครับ
อ่า บางคนก็ไปสวดมนต์ข้ามปี
เคยมีหาอะไร
คุณครูก็เคยไปสวดมนต์ข้ามปี อ่ะ กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ของเสริมประสบการณ์ของเรานะคะ ก็
เหรียญหนึ่งบ่
เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ เดี๋ยวคุณครูจะเตรียมอุปกรณ์ให้ให้เด็กๆเตรียมตัวให้พร้อม เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปดื่มน้ำ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วเราก็มารวมกันที่เดิมดีไหมคะ
ดีครับ
อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยไปทีละคนใครที่นั่งเรียบร้อยจะให้ไปดื่มน้ำก่อนนะ วันนี้เต๋าเรียบร้อยมากเลย ครูอนุญาตให้เต๋าไปดื่มน้ำก่อนเลยค่ะ วันนี้เต๋าเรียบร้อยมากเลยนะคะ อันอันก็เรียบร้อยเชิญค่ะ ไปดื่มน้ำนะคะ คุณมาวินเรียบร้อยค่ะ เชิญค่ะ น้องขิมเรียบร้อยเชิญค่ะ คุณมีนาเชิญค่ะ จูเนียร์เชิญค่ะ แตงโมเชิญค่ะ เดินนะคะ โยเยเชิญค่ะ เดินนะคะลูก คุณไฮด้าเชิญค่ะ คุณไตเติ้ลแล้วก็คุณกัปตันเชิญค่ะ เดินนะคะ